สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆ คำคมเซียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆสำหรับสาวๆสายช็อปนะคะ ก็ทำไงได้อะเห็นป้าย sale แล้วมันใจสั่นทุกทีเลย กับชื่อตอนแคปชั่นสายช็อป sale ลดกระหน่ำของมันต้องมี สายช็อปมาทางนี้เลยค่ะ ช่วงไหนนะคะ ที่ห้างร้านต่างๆ พากันติดป้ายลดราคาลดกระหน่ำเราก็มักจะเห็นสาวๆขาช็อปชวนกันไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ทำไงได้นี่นา ก็ของมันอยากได้อะของมันต้องมีนี่นา ใครซื้อของเก่งขาช็อปตัวจริง มันก็ต้องมีแคปชั่นนะฮะไปโพสต์กันหน่อยแล้ว ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ถ้าเธอชอบคนเก่ง เราอะชอบเก่ง เธอชอบไหม เงินกินไม่ค่อยจะมี แต่ช็อปแต่ละทีเหมือนเศรษฐีดูไบช็อปให้สุดๆ แล้วไปหยุดที่มาม่า ต้นเดือนทีไรทำไงดีของมันต้องมี มีเงินไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเงินเดือนออก กูช็อปก่อน ช่วงนี้เงินในบัญชีไม่สามัคคีกับเรื่องช็อปเลย ผู้ชายก็เหมือนการช้อปปิ้ง อยากได้คนตรงสเปคจริงก็ต้องเลือกอดตายเราไม่ว่า แต่ถ้าช้อปปิ้งเสื้อผ้าเราต้องไว อยากช้อปปิ้งแบบไร้สาระ แต่มันเหมือนฐานะไม่เข้าใจ ไม่สวยแต่โอนไว แถมช้อปปิ้งไว อีกต่างหากทำงานที่บ้านเงียบๆ แต่ของช็อปเพียบนะจ๊ะ หมอคะจะทำไงดี พอเห็นคำว่า sale แล้วใจมันสั่น อากาศที่บ้านเราร้อน เลยต้องอ้อนขอแฟนไปช้อปปิ้ง จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นสายช็อปลดกระหน่ำของมันต้องมีที่เรานำมาฝากกัน เอ ได้ข่าวว่าตอนนี้มีห้างหลาย ๆ ที่เลยนะคะกำลังลดราคาสินค้ามากมาย เอาใจสาวๆ สายช็อปอย่างเราคงต้องขออนุญาตออกไปช็อปกับเขาบ้างเสียแล้ว เพื่อนๆ สามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆ อยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ ไลน์ แอดคำฮิตสุดซ่าวัยโจ๋นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อความดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ